สวัสดีครับ วันนี้ลุงมิตรมา อิมแพคเมืองทองธานีครับ เด็กๆมางานดิสนีย์ออนไอซ์ งานใหญ่สองงานชนกัน ทั้งดิสนีย์ออนไอซ์แล้วก็มอเตอร์โชว์ครับ ที่จอดรถเลยหายาก ยอมวิ่งเข้ามาในนี้ครับฮอจัดงานเนี่ย ถ้าจอดรถแบบเหมาจ่ายครับ60 บาท จอดไปเลยครับ60 บาทเหมาจ่ายในฮอนี้ครับ ไม่ต้องไปวิ่งหาข้างนอกให้แดดร้อนรถติด Exhibition Hall 11 ครับ จัดไปเดี๋ยวเราไปเดินชมวิวข้างนอกกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ งานโฮมโปรครับตรงนี้ ทางออกอยู่ทางไหนเนี่ย งงแล้วครับ งานโฮมโปรครับฮอนี้ฮอ9จอดรถในฮอ11นะครับ เดินทะลุมาฮอ9เพราะว่าจอดรถด้านนอกแดดมันร้อน แล้วก็กว่าจะหาได้ เราจะต้องออกจากฮอ9มารับ เด็กที่ฮอ5ฮอ8นะครับ ที่มีงานแสดงดิสนีย์ออนไอซ์ ดิสนีย์ออนไอซ์ก็จะอยู่โซนนี้ครับผม อยู่ อิมแพ็คอารีนาครับ แต่ต้องมีบัตรเข้าไปครับ ไม่มีบัตรก็ไม่ต้องเข้าอยู่ตรงนี้แหละ ทุก อารีนามันก็เดินทะลุกันหมดนะครับ เราไม่ต้องเข้าไปเราจะไปหาอะไรกินข้างบนครับ เราจะขึ้นไปหาอะไรกินที่ food court ข้างบนครับ food court ข้างบน บันไดนี้ ด้านหลังก็จะเป็น อิมแพ็คอารีน่า นะครับ ที่มีงานของ ดิสนีย์ออนไอซ์ครับ เราไม่มีบัตรเราไม่เข้า ข้างบนก็จะเป็น food court ครับ ร้านอาหาร ที่เราจะขึ้นมาหาอะไรกินครับ เป็นบันไดทางเชื่อมครับ ดูมุมนี้แล้วกันครับ ให้ดูมุมสูงตรงนี้แล้วกันครับ ลานจอดรถโล่งๆทางนี้ครับ เอทิฟสแควร์ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไป จอดในโดมนะครับในฮอจะมีที่จอดรถเหมาจ่าย60 บาท เราก็ต้องมาจอดตรงนี้นะครับ
รู้ว่ามันรุ่นเดียวเราเว้ย
จอดตรงนี้จะเป็นลานโล่งจอดฟรีนะครับ แต่ว่ารถจอดตากแดด ที่จัดงาน ดิสนีย์ออนไอซ์นะครับ อิมแพ็คอารีน่า โซนฝั่งนี้นะครับ ที่จอดรถก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ เป็นลานโล่งๆ แดดร้อนฝุ่นเยอะด้วย แต่ว่าถ้าเรายอมเสียเงิน60 บาทก็จะมีคน จัดที่จอดรถให้ เหมาจ่าย60 บาทครับ เป็นที่จอดในร่มอยู่ในฮอด้านหลังนะฮอ11ครับ เดินทะลุออกมาฮอ9แล้วก็เดินตรงมาทุกฮอมันเดินทะลุกันได้หมดนะครับ นี่ ขึ้นมาหาอะไรกินวันนี้ครับ ข้างบนมันเป็น food court เป็นสะพานทางเชื่อมครับ เป็น food court หาอะไรกินกันครับ ไม่ไหวร้อน เย็นในนี้ยังเย็นกว่านะครับในนี้มันยังเย็นเย็นกว่า มีของกินขายด้วยในนี้ เข้ามาข้างในก็จะมีเป็นสะพานทางเชื่อมกันระหว่างฮอที่เป็นงานมอเตอร์โชว์นะครับ ด้านนอก กับฮอฝั่งนี้ที่ข้างล่างมีงาน ดิสนีย์ออนไอซ์ครับ ฝั่งนี้ เดินข้างบนก็จะเป็นทางเชื่อมครับ แต่ว่าเข้ามาหาอะไรกินในนี้ครับ อาหารมีของกินในนี้ ก็จะเป็นบันไดทางเชื่อมแบบนี้นะครับ บันไดเลื่อน มาหาอะไรกินที่ฟู้ดอารีนานี่ครับ ข้างบนนี้ ใครจะดิสนีย์ออนไอซ์ใครจะมอเตอร์โชว์ผมไม่สนนะครับ ผมหาของกินที่ฟู้ดอารีนานี่ครับ ผมไม่ได้สนมอเตอร์โชว์หรือว่าดิสนีย์ออนไอซ์เลย ที่เดินเข้ามาในฮอเนี่ย มาหาของกินครับ ระหว่างรอเด็กมาดูงานดิสนีย์ออนไอซ์ครับ ผู้ใหญ่ก็เดินหาของกินไป โอ้โห คนเยอะขนาดนี้เลย จะกินยังไงล่ะครับ ไม่คนเยอะจังเลย ได้บัตรมา200 บาท จะกินหมดไหมเนี่ย มื้อนี้ ระหว่างรอครับ เดินหาของกิน ได้สเต็กโคขุนพริกไทยดำครับ กับเอสเปรสโซ่เย็นจัดซะหน่อยมาครับ กินข้าวด้วยกัน ไม่รู้จะกินอะไรครับ จัดสเต็กโคขุนนี่แหละ กินเป็นไหมเนี่ย
ก็คือขายตามตัวจริง
กินเป็นไหมลุง พอได้อยู่ สู้น้ำตกหน้าปากซอยไม่ได้เลย จานละ100เสร็จพอดีครับ กินเสร็จดิสนีย์ออนไอซ์ก็คงเลิกพอดีครับ เลิกเที่ยง วันนี้เห็นคนทยอยเดินออกมาแล้ว น่าจะเลิกแล้วล่ะ เราคงไปดูมอเตอร์โชว์อะไรไม่ได้หรอกครับ เด็กเลิกแล้ว งานมอเตอร์โชว์อยู่ฝั่งโน้นครับ เห็นเจ้านายบอกว่าเลิกเที่ยง ดิสนีย์ออนไอซ์เลิกเที่ยง นี่ 11 โมงกว่าแล้ว <laughs> กินข้าวเสร็จก็หมดเวลาแล้วครับ งานมอเตอร์โชว์ก็ไม่ได้ดูอะไรครับ แค่มาถ่ายบรรยากาศดูแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มอเตอร์โชว์อยู่ฮอโน้นครับ ไม่ได้ไปเฉียดเลย เพราะว่าถ้าจะเข้าไปดูมอเตอร์โชว์มันก็ต้องเสียบัตรค่าเข้าชม แล้วเรามีเวลาแค่นี้มันไม่คุ้มหรอกครับ ไม่คุ้มที่จะเสียเงินเข้าไปครับ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาดูงานมอเตอร์โชว์ครับ เรามาทำงาน เด็กๆมาที่ งานดิสนีย์ออนไอซ์ฮออิมแพ็คอารีนาตรงนี้ครับ เพราะงั้น เราก็ไปดูงานมอเตอร์โชว์ไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้เด็กๆก็เลิกแล้ว ผมต้องเดินกลับแล้วครับ ต้องไปรอที่รถแล้วครับ 11 โมงครึ่งแล้ว เดินข้างนอกก็จะร้อนหน่อย เดินข้างในก็จะไม่ค่อยร้อนครับ มีแอร์เย็นตลอด ด้านในก็จะเป็นฮอที่เดินทะลุถึงกันหมด ฮอทางฝั่งนี้ก็จะ มีงาน โฮมโปรครับฮอ 9 โฮมโปรมีงานครับฮ9ฮ11เราก็จะเดินไปที่ฮ9เพราะจอดรถที่ฮ9ครับ ตลาดนัดโชห่วย13ครับตรงนี้ งานมอเตอร์โชว์อยู่ฝั่งโน้นเราคงไม่ได้ไปดูหรอกครับไม่มีเวลาละ เพราะว่า ต้องไปรอรับเด็ก เดี๋ยวเด็กๆเลิกแล้ว แต่ละฮอมันก็จะเดินทะลุถึงกันได้หมดนะครับ อันนี้ฮ7เท่านี้ ก็จะมีการจัดงานอยู่ ทุกฮอนะครับ เดินทะลุถึงกันได้ข้างใน ตั้งแต่ฮ5ถึงฮ9ถึงฮ11ถ่ายหน้าตัวเองแล้วกันแล้วครับคนเยอะ อันนี้ฮ7มีงานอะไรเอ่ย มีงานอะไรที่ฮ7โชว์ห่วยตลาดนัดโชว์ห่วย นี่ฮ9ครับมีงานโฮมโปรเอ็กโปครับ เมื่อกี้ฮ5ฮ7มีงานโชว์ห่วย เราก็เดินทะลุออกไป ที่จอดรถครับ เพราะเราจอดรถที่ฮ9ครับ จอดรถที่ฮ9เราก็เดินทะลุนี่ออกมาแล้วกัน โฮมโปรเอ็กซ์โปครับที่ฮ9ดิสนีย์ออนไอซ์เลิกแล้ว <laughs> ต้องมารับครับยังไม่ทันได้เดินไปดูงานมอเตอร์โชว์เลยครับ เด็กเลิกแล้วครับ ไม่ได้ดูอะไรเลยครับ ไม่มีเวลา